นี่ก็คือน้ำยาเร่งรากสูตรเข้มข้นนะครับทำง่ายใช้แค่เพียง 4 อย่างจากของใช้ใกล้ตัวเราเลยนะครับ จะทำยังไงและคุณสมบัติเป็นยังไงไปดูกันในคลิปเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมออร์แกนิกแกงฟาร์ม สวัสดีครับ อยู่กับผมออร์แกนิกแกงฟาร์มเกษตรยุคใหม่ปลูกชีวิตปลูกความคิดครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำน้ำยาเร่งรากสูตรเข้มข้นนะครับ โดยที่อุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยหาได้ตามบ้านเลยนะครับ แล้วก็มีแค่เพียง 4 อย่างเท่านั้นครับสูตรนี้ก็ประหยัดต้นทุนมากๆนะครับ โดยอย่างแรกนั่นก็คือ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ซึ่งในเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ในเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยก็จะมีวิตามิน B และเกลือแร่สูงนะครับ ช่วยในการเจริญเติบโตของรากพืชนั่นเองนะครับ ต่อมาอย่างที่2นั่นก็คือกะปินั่นเองนะครับ กลิ่นนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในกะปินะครับก็จะมีสารออกซินนะครับ เป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่ง ช่วยเรื่องการเจริญเติบโตของรากพืชนั่นเองนะครับ ต่อมาอย่างที่3นั่นคือน้ำตาลนะครับ โดยผมจะใช้เป็นกากน้ำตาลเนาะ ในที่เนี้ยจะใช้กากน้ำตาล น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ เพราะเราแค่ต้องการใช้เป็นอาหารของจุลินทรีย์เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ อย่างที่3 ถ้าใครใช้เป็นกากน้ำตาลก็จะประหยัดเรื่องต้นทุนขึ้นไปเยอะนะครับ นี่ ต่อมาก็อย่างที่4อย่างสุดท้ายครับ นั่นก็คือผงชูรสนั่นเองนะครับ โดยมีงานวิจัยบอกว่าในผงชูรสเนี่ยก็จะมีกรดกลูตามิกนะครับ ช่วยเรื่องการเจริญเติบโตของพืชให้งอกงามยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปเราก็ไปดูขั้นตอนของการผสมกันเลยครับ นี่นะครับ ส่วนผสมแรกที่ผมจะใส่ก็คือผงชูรส1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ไปเลย เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็กะปินะครับ กะปิ1ช้อนพูนๆนะครับ ใส่ไปเลย ต่อมานะครับ กากน้ำตาล2ช้อนโต๊ะนะครับ
1 2 แถมให้หน่อยครับ
สุดท้ายนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ใส่ไปเลย5ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เก็บใส่ในขวดนะครับ สูตรนี้นะครับเข้มข้นมากนะครับ เก็บไว้ได้นานเป็นปีนะ ไม่ต้องหมักทิ้งไว้นำไปใช้ได้เลยนะครับ คุณสมบัติเนี่ยมาฟังกันเลย คุณสมบัติก็จะมีนะครับ ช่วยเร่งการออกรากให้เร็วขึ้นนะครับ และยังช่วยให้รากเนี่ยแตกตัวได้มากขึ้นเต็มขึ้นนั่นเองนะครับ พอรากแข็งแรงพืชต้นพืชมันก็จะเจริญงอกงามได้ดีขึ้นนะครับ โดยวิธีการใช้เนี่ยก็จะแบ่งได้เป็นหลายประเภทเลยนะครับ ใช้ได้สะดวกมากๆ ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าเป็นกิ่งตอนนะครับ เราก็จะใช้สำลีชุบแล้วก็ทาบริเวณแผลของกิ่งตอนของเรานะครับ ก็จะช่วยให้รากแตกไวขึ้นนะครับ ในกรณีกิ่งชำนะครับ เราก็นำกิ่งที่เราจะชำเนี่ยไปแช่ไว้ 5-10 นาทีนะครับ เพื่อให้มันดูดซึมเข้าไปในพืชที่เราต้องการจะปักชำนั่นเองนะครับ หรือจะมาใช้รดต้นไม้ต้นพืชเล็กๆนะครับ ที่เราเพิ่งปลูกก็ได้นะครับ เราก็จะใช้ 4-5 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรนั่นเองนะครับ ก็ใช้ฉีดพ่นทางใบหรือจะรดทางน้ำก็ได้เลยนะครับ เป็นไงครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ลองเอาไปทำไปใช้กันได้นะครับ ไม่ได้ยากเลยยังไงก็ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ